นี่อะไรอ่ะ อุ๊ หมู่บ้านร้างนะคะทุกคน ไม่มีโอ้ มันไม่มีใครอยู่เลยฮะ ไม่มีใครอยู่แล้วจะจุดไฟไว้ทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะให้เราเลือกเหรอซ้ายขวา
ขาดการฝึก
แล้วว่าเราไปทางนี้ เชื่อ บ้าเฮ้ยโดดดิดงแกทำฉันตกใจได้ยังไงวะ โอ้ แน่แน่ไม่ได้แดกรอบนี้ใส่หูฟังข้างเดียวเรา เอ๊ะ เธอ นี่ไงโครงกระดูก
หรือกุญแจอยู่ที่ผีไหมคะ 555
เราเจอแล้วโครงกระดูกแต่ว่ามันมี
นี่ไงงง
มันจะมาแห้มเราไหมอะคะ คุณเราไม่กล้าเข้าไปอะบ้าเอ้ยแกมันแห้มเราแน่เลยอะ มันแห้มแน่ อะ
กลั้นใจ 555
โอเคโอเคอะ เดี๋ยวไปทางไหน